สวัสดีเด็กน้อยหอยสังหน้าซีดเหมือนไก่ต้มทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงใหม่ ช่วงรีวิวมีม ถ้าจะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลยนะครับ เมื่อคุณเห็นมีมฮาแต่คุณดันกดเศร้า โอ้ กูทำเชี่ยไหมเนี่ย เมื่อคุณค้นพบปราณใหม่ นั่นก็คือปราณ AK กระบวนท่าที่ 4 กระบวนท่ากระสุน 1,000 ลี้นั่นเอง ไอ้เหี้ยแม่งน่าอันตรายชิบหายเลย ถ้าพี่ชอบการเรียนเหมือนกับน้องก็คงจะดี เด็กชาย ปุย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  การวิจัย การเรียนหนังสือเด็กโง่ๆ ราคาสุดช็อป ช็อปคุ้มค่ากับที่นี่เลย ไม่รู้ร้านอะไรเหมือนกัน แล้วที่รู้แน่ๆ หิว ตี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  แต่เหี้ยชิบหายกูอีก <laughs> เดี๋ยวพวกมึงก็หาว่ากูเหี้ย กูรับไม่ได้ เฮือ ตายซะพวกมึง เมื่อผมเห็นคลิปใน TikTok ที่มีภาพภาพนี้ ภาพที่ว่าผมบ้าจริง มือฉันหยุดนิ่งไม่ได้ ชิบหายแล้ว เมื่อผมให้คำปรึกษาเรื่องความรัก ความรักในชีวิตผมแม่งพังพินาศ ส่งมีมมา ถ้าไม่อยากได้รหัสฝาขวด กูเข้าใจแล้ว ใครมันเป็นต้นเหตุ เออ คลิปนี้มีแค่นี้เหรอ ใช่ มีแค่นี้แหละ